เอาแล้ว
ตั้งแต่ข้าวยายยังเข้าโรงเรียนอยู่พู้น มันมีไม้อยู่ห้าไม้ นี่ ไม้ห้าไม้ก็เอามาใส่นี่ ใส่นี่ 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 นี่ก็โยนโยนหมากขึ้นก็เอามาใส่ขี้แฮ้ เอาใส่ขี้แฮ้แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ แล้วก็เก็บตัวนี้มา ห่อแล้วก็เอาลง เอาตัวนี้มาใส่บัดนี้ จนกว่ามันเบิด จนกว่ามันเบิด นี่ เดี๋ยวนี้มันตาบ่ดีคุณครูเอ้ย นี่
ช่วงเวลาห่างกันไม่นานนะครับประตูแรกของเซอร์เบียกับประตูที่สองครับคือจังหวะนี้อองซ่าอาจจะเล่นประมาทไปหน่อยครับดูครับจังหวะที่เขาไปพักแล้วจะกระโดดหนีเนี่ยโดนตัดได้หน้าบ้านตัวเองครับ
อืมจั่งซี้
อืม แล้วตอนไหนน่ะแม่คุณยายเล่นบ่
เห็น นี่แหล้วเซียน
อืม
เซียนโรงเรียนเดะนี่ สิเอาส่ำใด บักหินเก็บนั่นคือกัน บักหินเก็บมันก็เอามาเก็บทีละหน่วยทีละหน่วยบัดสิเบิดก็หูบเอา
อืม
สิเก็บคือผู้นี่ เซียนตั่วนี่เซียนตั่วอาจารย์เอ้ย เดี๋ยวนี้มันตาบ่ดี มันเจ็ดสิบห้าปีแล้ว โยนขึ้นก็บ่เห็นหุ่งเอาบัดนี้
อืม
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนเล่นหมากเก็บสมัยใหม่ นี่นะคะมีลูกหินอยู่ กี่ลูกก็ได้ อาจจะเป็นลูกโซ่หรือรูปดาวรูปหัวใจมีหลาย มีมากมายนะคะ นี่หนูเอาลูกหินเพราะว่า หาสามารถหาได้ง่าย นี่นะคะ เรามีสิบตัว แต่เราสามารถเล่นกี่ตัวก็ได้นะคะ ก็จะหยิบไปเรื่อยๆนะคะ มันอาจจะขึ้นอยู่ว่ามีหมาก มีไข่ดี แล้วก็มีไข่เสีย บางทีก็อาจจะเล่นไข่เสียจนหมดเลย บางทีก็อาจจะเล่นไข่ดีจนหมดเลย นี่นะคะ